เราอยู่กันสองคนสองคนทำไง คนทำไง จับคู่ค่ะจับคู่ดาดีดาเธอมองฉันฉันก็มองเธอซ้าย เราร้องเพลงไทย ชาดีดาชาดีดาดีดา ชาดีดาชาชาดีดาดีดาเธอมองฉันฉันก็มองเธอ มันมากเลยวันนี้โอเค นี้เนี่ยพี่เชื่อว่าเราอาจจะยังไม่ค่อยได้เล่นกันน้องๆคงอะไร เราอยู่กันสองคนสามคนอยู่เรื่อยๆจนกว่าจะ 5 ปีให้ยืนข้างหน้าตรงนี้เรียงกัน แล้วเราจะใบ้แบบไหนอ่ะเราจะ คนออกมาเนาะจะต้องเอาคนที่อาจจะได้แต่ว่าน้องก็นึกถึงตัวเองละกัน อ่ะ เราสี่คนนี้ต้องใบ้อะไรก็ได้ให้เป็นพัดลมต้องแบบทำท่านี้ก็ได้แต่ห้ามมีเสียงอาจจะแบบฮู้ฮู้อะไรนะ
แล้วถ้าน้องฉลาดแบบชี้
อยู่ไม่ใช่พี่กรัตอันนี้ไม่เอานะเพราะมันตรงตัวเกินไป
อะไรอ่ะ ท่านบ้า โอ้เต็มมา
ต่อไปคำว่าอะไรอ่ะไปรับสารจากพี่กระบวยอ่ะรับสารจากพี่กระบวย พี่กระบวยอย่าใส่ไม้นะพี่บวยนะ
ฮะ
เอานะเริ่มแล้วนะกลุ่มนี้เริ่มแล้วนะ
เอา เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเอามือลงเอามือลงพี่จะให้สัญญาณใครยกก่อนมือจับหูค่ะจับหู
อ้าว
จับเอว จับเอว พี่จะให้สัญญาณนะ หนึ่ง
ตัวอะไรอ่ะ
สอง ยัง ยกค่ะ อย่างนี้นะคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
สอง ยัง ค่ะ กลุ่มหนึ่ง ยัง
อ้าวตอบอันเดิม
เสียสิทธิ์แล้วเสียสิทธิ์แล้ว
ตอบอันเดิมอีกเว้ย
อันนี้อะไรคุณ
ตอบได้แล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรู้ได้ไง หรอ เอฟเฟกต์ไง ยังหมดสายเหมือนเดิมนะยังหมดสายเหมือนเดิมนะ เรามีตัว
อ้าว อะไรยังไม่ทันถามเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเก่งเว้ยเก่ง
เปล่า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 เอาใหม่เอาใหม่ อย่าเพิ่งหัวร้อนครับอย่าเพิ่งหัวร้อนให้เวลาเขาหน่อย เขาอาจจะไม่แบบจินตนาการเหมือนเองนะ
ฮะ อะไรอ่ะ <laughs> ชะนีชะนี
จะเป็นตัวอะไรเนาะ
เอาไปแต่ตัวหัวไม่ไป
มีคนรู้มีคนรู้
พี่เกดตอบว่าไง ตอบเลยค่ะ
ตะขาบตะขาบ ตะขาบ
อะไรอ่ะชอบวิ่งเล่นเหรอเนี่ย
ตะขาบเหรอ
ไม่ใช่ตะขาบครับ
กิ้งกือ
ไม่ใช่มดครับ
กิ้งกือ
ไม่ใช่กิ้งกือครับ
วิ่งได้ด้วยเหรอ่ะ
ไม่ใช่แมงสาบครับ
อะไรอ่ะ
อะไรนะ เป็นการ์ตูนที่วิ่งไล่จับกันทั้งเรื่องเลยครับ ปอติ๊กตึง ไม่ถูกไว้ที่เขียน ไม่ถูกเหมือนที่เขียนไว้ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ได้มีเสียงได้ มี
โมเมนหมอโมเมนตอบทีหลัง พยาบาลกู้ชีพ
บานกู้ชีพไม่ใช่ครับ
เกือบถูก
เกือบถูกแล้วครับเกือบถูกแล้ว เกือบถูกแล้วเกือบถูก น้องเขามีเสียงด้วยน้องเขามีเสียงด้วย
พยาบาลอะไรพยาบาลอะไร พยาบาลอะไร ที่เขาว่าพยาบาล
ฟังเสียงนะ
ใช่ คะแนนค่ะ คำว่าพยาบาลฉุกเฉิน
ไม่ต้องร้องไห้ครับไม่ต้องร้องไห้ขยับมาข้างหน้า ขยับมาข้างหน้าครับ นักแสดงขี้อาย
มันง่ายไปนักร้องอ่ะมันง่ายไป ตัวไป ไกลตัวไป
เป็นนักดนตรี ไม่ใช่นักดนตรีเป็นนักร้อง ไม่ใช่คอรัส ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไป
ไม่ตอบว่าอะไรครับ
ถูกต้อง
ง่ายเกินไปหรือเปล่า
มันง่ายเกิน ยัง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใบ้เลย
เป็น คำถามเลยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนยังไม่ทันถาม
อาชีพ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนยังไม่ทันถามเก็บไว้ก่อนเว้ย เอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย ถูกต้องครับ แต่ผมก็อยากรู้ว่าตอบก็ยืนอย่างนี้เลยเหรอ
นี่คือหน้าตานักบวชในอนาคต ยกมือค่ะ โอ๊ตค่ะน้องโอ๊ต
อะไรครับ อะไรนะครับ ไม่ใช่ครับ
อะไรอะไรอะไร เปีย วันนี้นะคะ อ่ะ น้องหันหน้าไปทางพี่ๆค่ะ
อันนี้คือคะแนนสุดท้ายนะครับใครตอบได้ครับเอ้ยเอามือจับหูเอามือจับหู เรียบร้อย
มาหนึ่งสองสามเอาหน่อย
ไป
เป่ายิงชุบ
เย้
พวกเราสมาสิกขา ราชธานีอโศก
เย้ ตบมือให้กับกลุ่มนี้นะครับ